เดินชมหิมะกันนะคะทุกคน หิมะตก ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ตกตกหยุดหยุดนะคะ ก็ จะไม่ได้ มีหิมะเยอะ สักเท่าไหร่เนาะ ก็ หิมะพายุหิมะนะคะ ก็จะไป ตกอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่ตกเยอะมาก ทางโน้นเนี่ยก็คือลำบากมากเลยนะ คือหิมะตกถล่มหมู่บ้าน สูงเลย แต่ว่าแถวหมู่บ้านที่อ้อมอยู่เนี่ย ตกปกติค่ะ เป็นแค่หางๆเนาะ อันนี้ก็จะพา ชมวิว ไกลนู่นที่ภูเขานู่นเนาะในซูม ชึบนะคะ ก็จะเห็นเป็นขาวๆนะคะ พาชมวิวหิมะนะคะ ในเมื่อหิมะตกแล้วก็ชมหิมะกันไป นะคะ แล้วก็ชมอีกฝั่งหนึ่งของ ภูเขาหลายๆด้านนะคะ นู่นก็เป็นภูเขาอีกนะคะ ที่มีหิมะสีขาวๆอยู่ด้านบนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ จะพาชมแบบ คร่าวๆนะ เพราะว่าหลายคนก็ อาจจะได้รับชมมาเยอะแล้วเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ ตะวันใกล้จะ ถ่ายรูปแป๊บนึง ตะวันสวย ตะวันก็จะเริ่ม ลงมาแล้วนะ แล้วก็เดิน หิมะ โดนแดดนี่ก็ จะเป็นระยิบระยับนะคะ เป็น ขาวๆเป็นระยิบระยับ สะท้อนแสงนะ เป็นสะท้อนแสง นี่นะคะ ใส่ถุงมือแบบนี้มาจับหิมะไม่ได้นะ หิมะเกาะ เราต้องใส่ถุงมือสำหรับ ลุยหิมะนะคะ ไป เราออกประตู ปื๊ด อยู่หมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ามันจะสูงกว่า ตัวหมู่บ้านนิดนึงเพราะเป็นค่ายทหารเก่า ก็เวลามีหิมะตกตรงนี้ก็จะ มีหิมะเยอะนะคะ ตรงนู้นก็เป็น ภูเขาหลังหมู่บ้านนะ ก็จะเห็นหิมะเยอะเป็น บางพื้นที่นะคะ ก็จะพามาดูบ่อยแล้วนะคะ ก็พยายามถ่าย คนละซอกละมุมจะได้ไม่ต้องเป็นคลิปซ้ำนะ <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่ยูเขา ดูไม่ออก เขาแยกไม่ออก เขาจะว่าเป็น คลิปซ้ำ <laughs> เราก็ต้องมีการพูดการคุยหรือเดิน ให้มันได้แต่ละมุม ด้วยนะคะ ก็จะถ่ายรูปไปด้วย เก็บเอาไว้นะคะ เวลาหิมะตก ถึงเราจะอยากให้ตกหรือไม่อยากให้ตก อยากให้ตกหรือไม่อยากให้ตกก็ช่าง ตกลงมาแล้ว หน้าที่ของเราก็คือถ่ายคลิป <laughs> หน้าที่ของเราก็คือมาชมความสวยงาม ภายในหมู่บ้านจ้ะ อุ้ยเดินเหนื่อย หอบ เหนื่อยหอบแหกๆเลย <coughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ทางเดินลงไปแล้ว อืม ทางเดินนะคะ ก็จะ ต้องระวังกันหน่อย เหมือน หิมะก็กำลังละลาย แล้วก็อาจจะลื่นด้วย นั่นแหละค่ะ ก็ทางลงไปบ้านนี่แหละค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ กับอ้อมๆนะคะ สวัสดีค่ะ